สบายๆกันเลยได้กระบะ4ประตูตัวสูงเกียร์ออโต้อีกต่างหากมันจะเหมือนว่าเมื่อไหร่ที่รถคุณมีปัญหาคุณก็ยังกลับมาหาผมได้สัญญาแบบกรีดเลือดสัญญา สวัสดีครับ ผมดอนนะฮะจากดีพรรณรัตน์1999ครับวันนี้อยู่กับ Mitsubishi Triton 4ประตูสีดำอย่างที่หลายคนรู้ว่าสีโปรดผมแล้วที่สำคัญเป็นเกียร์โปรดผมที่ เป็นเกียร์ออโต้ด้วย นะ ก็แล้วก็แม็กเนี่ยล้อแม็กเนี่ยไม่ใช่ของเดิมเขาแต่ว่าเป็นของตัวใหม่เลยนะครับซึ่งรู้สึกว่า match กับ body รถมากนะก็ประมาณนี้ใครถามว่าช่วงล่างเป็นยังไงก็ช่วงล่างขับดี เกียร์เครื่องดี นะครับ โอเคเดี๋ยวเราจะไปดูข้างหน้ากันนะไฟก็ใช้ได้ใส ไม่มีแตกหักทั้งคู่ไฟสปอตไลท์ก็ด้วยนะฮะ กระจังหน้าก็เหมือนกันไม่มีแตกหักเลยแม้กระทั่งรังผึ้งด้านล่างก็ไม่มีแตกหักก็อย่าอะไรเลยนะแต่ว่าวันนี้ผมกำลังคิดอยู่ว่าจะขอยืมกลับบ้านไปดีไหมเพราะผมเป็นคนชอบรถกระบะเกียร์ออโต้นะครับ มากๆโดยเฉพาะไททันกับควีเซอร์ซึ่ง ควีเซอร์ช่วงนี้หาไม่ค่อยได้เลยนะฮะใครเจอก็อยากได้ก็ จับไว้แล้วกันนะครับก็ลองดู นะฮะเรามาดูโป่งกันโป่งก็ไม่มีรอยเบียดสีบรอนซ์เงินนะครับส่วนบันไดนี่ก็ ใช้ได้ปกตินะฮะ ตรงนี้ก็ไม่มีรอยขีดข่วนแม้กระทั่งรอยเบียดแตกหักไม่มีคุณไม่ต้องสังเกตอะไรมากแค่พวกนี้ ก็จบแล้วนะครับแล้วก็อันนี้ก็สีเทาถูกแล้วถูกแล้วอันนี้ไม่มีเบียดเลยสักนิดเดียวสติกเกอร์เดิมๆยังอยู่นะฮะไฟมีแตกตรงนี้นะแล้วก็ซ่อมให้เรียบร้อยนะครับ ไฟมีแตกตรงนี้ไฟมุมด้านล่างมีแตกตรงนี้ นะฮะ โอเคแม็กไลเนอร์ก็เก็บความสะอาดอย่างเดียวนะครับแต่คุณจะสังเกตว่า ตำหนิอะไรไม่มีเลยนะ เป็นเหตุมันเพราะว่ารถไม่ได้ขนของหนักแต่ว่าต้องทำความสะอาดหน่อย นะครับเพราะว่าเจ้าของเก่าเนี่ย อาจจะแบบว่า ไม่ได้ใช้ขนของฮะก็เลยไม่ได้เน้นความสะอาดข้างหลังเท่าไหร่นะครับเวลาล้างก็อาจจะไม่ค่อยได้เช็ดเท่าไหร่นะฮะก็เดี๋ยวเราจะเคลียร์ความสะอาดให้แต่ผมดูมั่นใจแล้วรู้สึกว่าไม่ได้ใช้ขนของ รถที่ใช้เนี่ยน่าจะเป็นรถ แบบประมาณครอบครัวพ่อแม่ลูกมากกว่า นะฮะเดี๋ยวจะเปิดกระบะให้ดูแล้วกัน ครับก็ รอยอาร์คอะไรเนี่ยยังอยู่ครบหมดทั้งสองฝั่งเลยนะคมกริบเลยนะครับ คมกริบกันเลย ไฟตรงนี้ มันแตกไปนะครับ เดี๋ยวเราจะหามาใส่ให้เราสั่งเรียบร้อยแล้วนะส่วนไฟท้ายเนี่ยครบไม่มีแตกหักไม่มีแมลงตายด้านในที่จริงสติกเกอร์เนี่ยมันไม่ใช่ของมันนะครับแต่ว่าเป็นเจ้าของเก่าติดมาอย่างนี้เลยแต่ความจริงไม่ใช่ของเขานะฮะ อันนี้รบกวนไหม detail อะไรอย่างนี้ก็ยังอยู่ครบ เป๊ะหมดเลยนะครับ ก็เรามาลองเปิดประตูกัน ใช้ได้ นะใช้ได้ บันไดนี่ก็มีให้นะ แล้วก็โป่งก็เหมือนกันยังอยู่ครบเป๊ะอยู่เลย เดี๋ยวเราไปดูภายในกันดีกว่า สำหรับภายในเนี่ยก็เป็นเบาะหนังนะก็อย่างที่ทุกคนเห็น เป็นเบาะหนังปีกเปิกไม่มีล้มเลยสักนิดเดียว คอนโซลหน้าก็สภาพดีไม่มีแตกหัก ช่องแอร์เนี่ยไม่มีแตกหักเลยทั้ง4ช่องนะอันนี้เป็นจอมอนิเตอร์เลยนะสำหรับคันนี้ แต่ใครจะไปเปลี่ยนเป็นกล้องหลังอะไรก็แล้วแต่นะครับจอเนี่ยจะมีตำหนิรอยขีดข่วนตรงนี้อยู่นะ แล้วก็มาดูที่ระบบแอร์กัน ก็ความหนืดก็ปกตินะครับ แอร์คันนี้เย็นเพราะผมเป็นคนถอยจอดเพื่อเข้ามาที่นี่เองนะฮะ ส่วนเกียร์เนี่ยจับไปแล้วเนี่ยหนังอะไรไม่มีขาดเลยตัวอักษรยังอยู่ครบเป๊ะไม่มีแตกหักไม่มีแตกไม่มี แม้กระทั่งรูอะไรตรงนี้ใส่แก้วอะไรก็ไม่มีแตก ตรงนี้ก็เหมือนกันนะสภาพดีไม่มีหัก ไม่มีแตกหักโอเคใช้งานได้ปกติ นะเดี๋ยวผมจะพามาดูตำหนิพวงมาลัยแต่ว่ารอก่อนขอให้ดูฝั่งนี้ให้จบก่อน ลิ้นชักใช้งานได้ปกติ แล้วเบาะเนี่ยเบาะเป็นเบาะหนังนะครับปีกไม่ล้มสภาพเบาะผมให้กลางๆแต่สิ่งที่ผมชอบก็คือมันแน่นเวลาจับไปบีบแล้วมันแน่น แล้วมันแน่นมาก แล้วก็ที่สำคัญเบาะเนี่ยไม่ได้พ่นมานะฮะเบาะเป็นสีแบบนี้เดิมๆเลยนะครับ ข้างนี้คุณจะไม่ค่อยเห็นรอยเท่าไหร่แต่คุณจะดูข้างนี้จะมีแตกรอยงาตรงนี้ ไฟก็ระบบไฟเดี๋ยวเราจะต้องเช็คให้นะไฟไม่ติดนะครับ ที่ใส่แว่นยังใช้งานได้ปกติ ไฟด้านบนไม่ติดนะเดี๋ยวจะเช็คให้นะ บังแดดอันนี้ใช้งานไม่ได้ไม่ใช่สิสภาพดี นะฮะอันนี้ก็สภาพดีใหม่พลาสติกไม่มีแตกหัก ก็ประมาณนี้แล้วกันแล้วก็แผงประตูนะ มีรอยขีดข่วนแค่2รอยด้านบนอยู่ตรงกลางหน่อย นะครับแล้วก็มือจับเนี่ยเงาวิ้งไม่มีแตกหัก ก็โอเคใช้ได้นะตำหนิสีถลอกจะไปอยู่ตรงช่องใส่เหรียญใกล้ๆแล้วก็ ปุ่มกระจกไฟฟ้าใช้งานได้ปกติไม่มีแตกหัก แล้วก็มีสิ่งหนึ่งเนี่ยที่คุณต้องสังเกตก็คือลำโพงที่เขาใส่มาแบบเพี้ยนๆไปหน่อยซึ่งผมรู้สึกว่าไม่ค่อยโอเคเท่าไหร่ไม่ค่อยปานี่เท่าไหร่นะลำโพงเหมือนแบบเบ้าตาทะลุออกมา คุณเห็นนี่ปะ นั่นแหละครับคือไม่ค่อยโอเคเท่าไหร่สำหรับผมแต่ว่าสิ่งที่คุณจะได้รับก็คืออะไรรู้ปะคุณเห็นไฟตรงนั้นปะ กรอบไฟพลาสติกยังไม่มีแตกหัก ลำโพงไม่มีทะลุ เชิงบันไดเนี่ยไม่มีรอยขีดข่วนไม่มีรอยแตกหักเลย โอเคไปข้างหลังต่อเลย สำหรับด้านหลังเนี่ยก็ถือว่าสภาพเนียนใช้ได้นะฮะ สภาพสะอาด เรามาพูดถึงนี่กันดีกว่า ริ้วรอยอะไรต่างๆกับ กับฟองน้ำที่อยู่ในเบาะเนี่ย ความเพเยอขึ้นมาความมีมิติของเขาเนี่ยยังอยู่ครบหมด นะครับ ยังไม่มีแบบว่าเฮ้ยอันนี้เสมอกันอันนี้ ล่องลงเกินไปไม่มี detail อะไรต่างๆครบหมด แล้วที่สำคัญเป็นเบาะหนังที่ ไม่เคยพ่นแล้วต่อให้ใครจะบอกว่าช่วยพ่นให้หน่อยคุณไปพ่นเอง ผมไม่พ่นให้เพราะผมรู้สึกแบบนี้ดูดีอยู่แล้วนะครับ เปิดมาที่อันนี้เขาเรียกว่าที่วางแขนแต่ใครมีน้ำกินเนี่ยคุณใส่ในนี้ได้นะฮะคุณใส่ขวดน้ำใส่แก้วใส่ไวน์ใส่อะไรคุณใส่ไปได้หมดนะ ก็สภาพใหม่อยู่นะแผงประตูด้านนี้จ้าไปเลยนะทุกคน สีเทาเนี่ยไม่มีถลอกมือเปิดเนี่ยโครเมียมเนี่ยไม่มีแตกหักเลยแม้กระทั่งช่องใส่เหรียญหรือคุณจะใส่อะไรก็ได้เนี่ย ก็ไม่มีแตกหักปุ่มกระจกไฟฟ้าอยู่ครบไอ้ที่ดำๆเนี่ยไม่มีแตกหักเลย แล้วก็ด้านล่างเนี่ยมันจะมีลำโพงกับ ไฟนะกรอบไฟนะก็ไม่มีแตกหักทั้งคู่เชิงบันไดอยู่ครบไม่มีแตกหัก นะฮะโอเคก็มีเท่านี้แหละนะที่จะให้ดูก็มาฝั่งนี้ นะ โอเคครับฝั่งนี้ก็คืออีกด้านหนึ่ง สภาพก็ใหม่สะอาดนะ เชิงบันไดพลาสติกไม่มีแตกหักเลยแล้วก็เดี๋ยวผมขอดู ไอ้นั่นหน่อย แผงประตูก็โอเคนะ มือเปิดอะไรไม่มีแตกหัก สีเทาๆเนี่ยอยู่ครบเป๊ะรอยขีดข่วนแทบจะไม่มีเลยแล้วก็กระจกไฟฟ้าไม่มีแตกหักช่องใส่เหรียญอะไรครบเป๊ะ สีเทาๆอะไรเนี่ยฝั่งนี้ ตำหนิไม่มีถลอก สีดำๆอยู่ครบไม่มีแตกหัก กรอบไฟอยู่ครบแล้วก็ลำโพงเนี่ย ไม่มีแตกหักเลยแม้กระทั่งเชิงบันไดก็อยู่ครบเป๊ะแค่นี้แหละจบมาข้างหน้าเลยสำหรับข้างหน้าเนี่ยคุณก็จะสังเกตเห็นว่าผมอยากจะย้ำคุณบ่อยมากเพราะผมก็รู้ว่า มันจะเป็นจุดที่หลายๆคนเฝ้ารอและเป็นจุดที่หลายๆคนต้องใช้งานต้องเป็นเจ้าของ อย่างแรกเลยก็คือเบาะเนี่ยคุณจะเห็นริ้วรอยความเหี่ยวย่นของเขา นะฮะ แต่ว่าความดำเนียนของเขายังอยู่นะครับปีกเปิกไม่มีล้ม เป็นเบาะหนังแล้วก็ผิวสัมผัสยังแน่นอยู่ นะมีการเล่นลายแบบว่าเป็นจุดๆๆตรงนี้แล้วก็เว้นระยะห่างแล้วไปเว้นแล้วก็มาทำจุดๆๆตรงนี้อีกรอบหนึ่งส่วนตำหนิเนี่ยอยู่ตรงนี้ นะพวงมาลัยเนี่ยมีตำหนิ3จุดนะจะมีขาดเกิดจากการใช้งานแต่คุณมั่นใจได้เลยว่านี่คือของแท้ จากโรงงานนะครับแล้วก็มีแอร์แบ็กให้นะทุกคน ประมาณนี้แล้วก็พลาสติกอะไรเนี่ยอยู่ครบแล้วก็ ปรับเลนกระจกไฟฟ้าเนี่ยมีให้นะซ้ายขวามีให้หมด นะครับ แล้วก็เชิงบันไดอะสภาพดีนะทุกคน โอเคก็จะพูดถึงเรื่องนี้หน่อยแล้วกันสำหรับใครที่ กำลังมองหารถกระบะ4ประตูนะครับที่ราคาไม่แพง แล้วก็ไม่สนว่าหน้าตาเป็นยังไงไม่สนปี นะไม่สนว่าจะเท่ในสายตาคนอื่นหรือเปล่าขอให้ใช้งานได้ไปส่งครอบครัวได้ไปทำอาชีพเสริมได้ทำอะไรก็แล้วแต่ได้เนี่ยแล้วราคาไม่แพงอ่ะผมก็จะขอแนะนำคันนี้ นะครับเพราะว่าผมอาจจะเป็นคนที่แบบว่าชอบส่วนตัวด้วยก็เลยแนะนำลูกค้าไป นะครับ โอเคก็แผงประตูก็โอเคปุ่มกระจกไฟฟ้าอยู่ครบเป๊ะไม่มีแตกหัก สีเทาๆอยู่ครบเป๊ะไม่มีแตกหักเลยรอยขีดข่วนไม่มีนะฮะ เฮ้ยแผงประตูด้านนี้โอเคใช้ได้ใช้ได้ ถูกต้องเป็นเกียร์ออโต้ แล้วก็ที่แหล่งที่ผมไปเอามาตอนนี้ก็เริ่มหายากขึ้นนะไททันอะไรอย่างนี้ ก็อย่ามองข้ามแล้วกันสำหรับใครที่มองหารถเนี่ยคุณต้องมาเอากันคันนี้คุณต้องมาได้แล้ว คือใกล้สงกรานต์แล้วผมอยากให้คนที่ ลำบากลำบากจริงๆเนี่ยมาได้รถคันนี้ไปนะครับคนที่ใช้รถคุ้มค่าจริงๆมาได้ไปยิ่งใครเพิ่งมีรถครั้งแรกเนี่ยผมอยากให้เขาได้สัมผัส รถที่ดีจากก้นบึ้งหัวใจอันส่วนลึกของผมที่ไม่อาจจะบรรยายออกมาเป็นคำพูดได้ นะครับโทษนิดนึงไอ้ตรงเนี้ยเดี๋ยวผมจะใส่ให้ใหม่นะ จะใส่ให้เข้าให้แน่นกว่าเดิมนะครับตรงนี้เดี๋ยวผมจะใส่ให้ นะตรงนี้เดี๋ยวไปดูห้องเครื่องกัน คือคันนี้เราเก็บสีบางจุดมาให้แล้ว นะฮะเก็บก็คือเก็บไม่เก็บก็คือไม่เก็บแค่นั้นแหละมันจะไปยากอะไร ทุกคนก็ลองดู นะ ไม่ได้ลงเงา ลงดำมาฝาไม่มีแตกหัก นะครับ แล้วก็ฝาตรงนี้ก็ไม่มีแตกหักเหมือนกันนะฮะ โอเค ก็ใช้ได้เครื่องดีเกียร์ดีแต่ว่าถามว่า รถคันนี้คุณสามารถแบบว่าจะพูดว่าไงเดีย สามารถแบบว่ามันคงไม่มีใครเอารถสไตล์นี้ไปเก็บหรอกใช่ปะล่ะ นะแต่ถ้าใครบอกว่าผมเน้นใช้งานเลย เน้นใช้งานแบบว่าใช้งานหาเงินเลยผมก็ขอให้รถคันนี้มาเป็นของคุณจริงๆ นะครับแต่ถ้าใครบอกว่าผม เอาขับแบบว่าโชว์เฉยๆหรือว่าจะเอาไปแบบว่าวันหนึ่งต้องเอาไปทำกำไรต่อผมไม่แนะนำบางครั้งก็มีเพื่อนๆที่ร่วมอาชีพด้วยกันนะครับก็จะมาซื้อไปทำราคาต่ออะไรอย่างเงี้ยบางครั้งก็ยังไม่อยากแนะนำอย่างเงี้ยครับให้คนที่เขาจำเป็นไปใช้ก่อนดีกว่า ก็เดี๋ยวเรามาดูราคากันนะครับ ราคาเนี้ย ตอนแรกเนี่ยตั้งไว้ 337,000 บาทนะตอนนี้ราคาเนี่ยคุณจะเห็นในตอนที่ผมไลฟ์ C Card ราคาเนี่ย 317,000 บาทนะครับสำหรับใครที่ กังวลเรื่องการจัดไฟแนนซ์เนี่ย ทางเต็นท์เราเนี่ยไม่มีค่าจัดไฟแนนซ์10,000 20,000ไม่มี ค่าบริการอะไรไม่มีทั้งนั้นนะครับอยากให้ทุกคนเข้าใจตรงจุดนี้ไว้ ฟรีค่าจัดไฟแนนซ์ฟรีค่าโอนรถฟรีค่าดำเนินการที่พี่ๆผมต้องขับมอเตอร์ไซค์ไปขนส่งไปโอนไปอะไรเรื่องเอกสารเนี่ยไม่มี แล้วก็ฟรีบริการหลังการขายที่ไม่มีวันหมดอายุเนี่ย จะเป็นแบบว่า เวลารถคุณมีปัญหาสมมุติผ่านไปแล้ว5 ปีรถคุณต้อง ทำช่วงล่างใหม่อะไรเงี้ยถ้าคุณมาหาผมได้เนี่ยผมยินดีจะทำให้โดยไม่คิดค่าแรงซึ่ง มันอาจจะไม่มีที่ไหนทำให้ นะฮะหรืออาจจะมีก็ไม่รู้เหมือนกันแต่ทางเรายินดีทำให้เพราะว่า เรามองว่าบางคนเนี่ยอยากเล่นรถมือสอง แต่กังวลว่าซื้อไปแล้วจะไม่มีคนรับผิดชอบให้เวลารถมีปัญหาผมก็เลยคิดว่าเราควรจะมีบริการให้ลูกค้าที่ซื้อรถจากเราไปด้วยบางคนก็ถามว่าคุณจะได้กำไรอะไรจากตรงนี้มันไม่ได้กำไรหรอกครับแต่สิ่งที่ได้ก็คือมันเหมือนถ้าเราไปซื้ออะไรเนี่ย โดยที่มีคนการันตีให้เราก็มีความสุขที่จะซื้อแล้วก็ที่จะใช้ผมก็ไม่รู้จะพูดยังไงให้คุณเข้าใจนะ แต่ไอ้ข้างหลังเนี่ย ตอนทำเกิดขึ้นมาเนี่ยไม่ได้คิดเลยว่าจะต้องได้กำไรเท่าไหร่ คิดแต่ว่าทำอย่างเงี้ยลูกค้าน่าจะชอบแค่นั้นแหละลูกค้าน่าจะมีความสุขกับการซื้อรถมือสองได้ลูกค้าน่าจะลืมเรื่องสมัยก่อนที่ว่าถ้าซื้อรถทางเต็นท์เราจะต้องโดนหลอกโดนฟันหัวแบะอะไรอย่างนี้นะเราก็เลยทำสัญญาผูกมัดขึ้นมานะมันจะเหมือนว่าเมื่อไหร่ที่รถคุณมีปัญหาคุณก็ยังกลับมาหาผมได้ มันเป็นเหมือนการสัญญาแบบกรีดเลือดสัญญาอะไรประมาณนี้นะฮะก็พูดเยอะไปแล้วเดี๋ยวไปดูยอดผ่อนแป๊บนึงนะ ผ่อนแค่ 6,700 ได้ถึง5 ปีเลย 6,700 เศษนิดๆได้ถึง5 ปีสบายๆกันเลยได้กระบะ4ประตูตัวสูงเกียร์ออโต้อีกต่างหาก ผ่อนแค่ 6,000 กว่าบาทนะครับผมก็บังคับให้คุณเอาเลยสำหรับคันนี้ยุคนี้ต้องเป็นแบบนี้ต้องประหยัดแบบนี้แหละก็สนใจโทรมาเลย 081-519-8985 พี่พันดีพรรณรัตน์1999 081-314-2568 K.อมรรัตน์ Line ID @wgy0880d อย่าลืมเติม @ ด้านหน้าด้วย Facebook ดีเป็นวรรคพรรณรัตน์แล้วก็ TikTok ก็คือ DPR 1999นะครับก็ไปตามกัน ก็ดีนะครับ YouTube ไม่เท่าไหร่แต่ TikTok เนี่ยอยากให้ตามจังเลยเพราะเป็นอะไรที่ท้าทายใหม่มากนะฮะซึ่งก็ยังไม่รู้ว่าจะพูดยังไงแต่ก็อยากให้ทุกคนได้เจอกันในนั้นนะครับแต่ถ้าใครมีอะไรก็แนะนำได้สุดท้ายนี้ผมมีเสื้อขายนะครับ นะฮะก็ตัวละ477 บาทแล้วก็ฟรีค่าจัดส่งทั่วประเทศนะครับ ประมาณนี้ก็ไซส์มีไซส์ L XL นะครับไซส์ S ไซส์ M หมดแล้วนะครับประมาณนี้ก็ อยากลองขับก็มาเลยที่รามคำแหง 164 ริมถนนใหญ่ติดปั๊ม PT นะครับทุกคนมาดูนะครับว่ารถคันนี้คุณเอาไปแล้วมีประโยชน์หรือไม่มีประโยชน์ถ้าไม่มีประโยชน์คุณจะเอาไปทำไมนะก็พูดกันแค่นี้ถ้าคุณเอาไปใช้แล้วคุณแค่ใช้แล้วมีความสุขก็ happy แล้วแต่ถ้าเอาไปใช้แล้วมันจะทำให้คุณกระทบต่อค่าใช้จ่ายก็อย่าไปใช้มันประมาณนี้แหละครับขอบคุณมากนะครับสวัสดีครับ